สวัสดีครับ วันนี้มาเจอผมอีกแล้วนะฮะกับครูรัตหน้าโหดเนาะอ่าเนื่องจากไม่ได้อัพ อี พี เลยช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็สถานการณ์โควิดนะครับ โรงเรียนก็ปิดเนาะก็เลยไม่ไม่ได้ทำงานมาสักพักแล้วอ่ะโอเค หลังจากกลับมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการอ่าวันนี้ผมจะมา ให้ความรู้เกี่ยวกับการเบรกนะครับ เบรกมีความสำคัญยังไงบ้างเบรกเนี่ยการที่จะเบรกรถให้นุ่ม นะครับทำยังไงนะครับซึ่งเขาเรียกว่าการเบรกสามตอนนะครับเบรกตอนแรกคืออะไรเบรกตอนแรกคือการใช้อ่าเขาเรียกว่าแตะเบรกเล็กน้อยนะครับเราอาจจะแตะเบรกไปสักประมาณหนึ่งมิลหรือสองมิลนะครับหนึ่งมิลหรือสองมิลเนี่ยถามว่าเบรกทำงานไหมเบรกยังไม่ได้ทำงานนะครับแต่ว่าไฟเบรกเนี่ยมันจะแสดงออกมาแล้วนะครับจะสว่างแล้วจะทำให้คันอื่นเนี่ยรู้ได้ถามว่าเบรกตอนแรกเนี่ยครับแตะเบรกเพื่อเตือนเนี่ยไว้ใช้ตอนไหนในกรณีที่เราโดนขับรถจี้ท้ายมากๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับแตะเตือนคันหลังให้รู้ว่าเฮ้ยอันตรายไปแล้วนะครับส่วนเบรกตอนที่สองเบรกเพื่อชะลอนะครับชะลอตรงนี้ชะลอมีหลายระดับความเร็วนะครับชะลอมากชะลอน้อยแล้วแต่ผู้ขับขี่ตามความเหมาะสมนะครับแล้วเบรกที่สามเบรกเพื่อหยุดรถนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสาธิตเรื่องของการเบรกทั้งสามตอนนี้ให้ดูด้วยว่ามีความสำคัญยังไงบ้างแต่ก่อนอื่นเรากลับมาย้อนความรู้เดิมกันหน่อย อ่าโอเค เดี๋ยวจะแสดงวิธีการนะครับวางเท้าในการ control แป้นเบรกให้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันดับแรกเนี่ยวางเท้าให้ตรงกับแป้นเบรกยังจำได้ใช่ไหมฮะไม่ลืมนะวางเท้าให้ตรงกับแป้นเบรกสามารถสวิตช์ปลายเท้าเหยียบได้ทั้งคันเร่งและเบรกนะครับสาเหตุทำไมครูรัฐทำไมถึงต้องวางเท้าให้ตรงกับแป้นเบรกในกรณีเกิดการตกใจเนี่ยปฏิกิริยาของร่างกายคนเรามันจะเหยียบเบรกอย่างกระทันหันนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราวางเท้าส้นเท้าไว้ตรงกับแป้นคันเร่งเวลาตกใจมันก็จะเหยียบคันเร่ง แบบนี้นะครับค่อนข้างอันตรายนะครับแล้วบางคนถามว่าครูแล้วเวลาผมอะ ต้องการที่จะเหยียบเบรกเนี่ยผมย้ายไปทางเท้าได้เลยไหมนะครับคำตอบคือจริงๆมันก็ได้แหละแต่มันไม่ควรทำนะครับเพราะอะไรการที่เราย้ายไปทางเท้าเนี่ยมันจะใช้เวลาในการเคลื่อนย้ายนานกว่าเพราะฉะนั้นการสวิตช์ปลายเท้าอย่างเดียวจะง่ายกว่านะครับตรงนี้ฝากไว้ด้วยเนาะใครยังไม่อ่าใครยังสงสัยหรือว่าอะไรให้ติดตามให้กลับไปดูข้อมูลจาก อี พี ก่อนๆนะครับเดี๋ยว ผมจะสาธิตนะครับการขับรถและเบรกแบบสามตอนให้ดูนะครับโดยผมจะขับรถนะครับ อ่า ให้ดูว่าเบรกเพื่อความนุ่มนวลเบรกเพื่อความปลอดภัยระยะที่เรากำหนดไว้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูการขับจะขับสาธิตให้ดูนะครับโดยผมจะขับรถนะครับจะหยุดอยู่บริเวณกรวยตัวนี้นะครับกรวยตัวใหญ่ตรงนี้นะฮะเรามาดูกันว่าเบรกโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูผลการขับรถกันว่าเบรกสามตอนเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวรอบแรกเนี่ยจะสาธิตนะครับเรื่องของการเบรกแบบแตะเพื่อเตือนคันหลังนะครับมันก็จะมีลักษณะของการเบรกก็คือรถยังไม่หยุดครับแต่ว่า อ่าจะมีไฟเบรกโชว์ขึ้นสว่างขึ้นนะครับรถก็คือยังเคลื่อนที่ได้อันนี้เราเรียกเบรกตอนที่หนึ่งนะครับเบรกเพื่อเตือนนะครับและรอบที่สองก็คือจะเป็นการเบรกเพื่อชะลอนะครับก็คือรถจะชะลอความเร็วลงแต่ไม่ได้หยุดนะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจความนี้ก่อนคำว่าชะลอความเร็วนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวจะตัดภาพไปดูนะครับตอนที่รถชะลอเป็นยังไงแล้วก็เบรกที่สามเบรกเพื่อหยุดนะครับแล้วผมก็จะเบรกในจุดที่กำหนดแบบนุ่มนวลนะแล้วเรามาดูกันโอเคจ้ะ อ่ะโอเคครับเบรกแรกนะฮะก็จะเป็นเบรกเพื่อแตะเบรกเพื่อให้ไฟเบรกเตือนนะครับเรามาดูอาการกันนะครับตอนนี้ก็ขับปกตินะครับผมยกเท้าแตะเบรกเรียบร้อยฮะความเร็วรถไม่ได้ลดลงเลยนะฮะนะครับนอกจาก Engine Brake ทำงานนะครับนี่คือลักษณะของไฟเบรกทำงาน โอเคครับเบรกต่อไปนะครับเบรกตอนที่สองก็คือเบรกเพื่อชะลอความเร็วนะครับตรงนี้ไฟเบรกทำงานนะครับรถชะลอความเร็วลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่รถไม่หยุดนะฮะนี่คือความเร็วที่ต่ำนะครับนี่คือการชะลอนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะโอเค
ใช่ค่ะ
อ่าเบรกสุดท้ายนะครับก็เป็นเบรกเพื่อหยุดรถนะครับเรามาดูกันอาการจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ขับมาปกตินะครับเสร็จแล้วเบรกเพื่อหยุดนะครับจื๊บ แล้วก็หยุดเห็นไหมฮะนี่คือการหยุดรถจะมีความนุ่มนวลมากเดี๋ยวเรามาดูสภาพข้างนอกนะฮะเรามาดูสภาพข้างนอกกันว่าเวลาใช้แต่ละเบรกอาการเป็นยังไงบ้างนะพร้อมไป let's go อ่ะโอเคครับจะสรุปเห็นได้ว่าเนี่ยเบรกทั้งสามตอนนะครับเบรกเพื่อแตะไฟเบรกเพื่ออ่าขอโทษทีฮะเบรกเพื่อให้ไฟเบรกโชว์เตือนนะครับเบรกที่สองเบรกเพื่อชะลอแล้วเบรกที่สามเบรกเพื่อหยุดรถเนี่ยจะเห็นได้ความถึงความนุ่มนวลนะครับเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยเมื่อต้องการหยุดรถแบบนุ่มนวลไม่ว่าจะเป็นความเร็วสูงหรือว่าขนาดไหนนะครับหนึ่งต้องกะระยะพื้นที่ในการที่จะใช้ พื้นที่ในการชะลอความเร็วนะครับและพื้นที่ในการหยุดด้วยนะครับแล้วก็ดูความเร็วด้วยนะฮะแล้วรถมันจะเบรกได้อย่างนุ่มนวลสรุปง่ายๆคือเมื่อต้องการหยุดรถอย่างนุ่มนวลก็คือว่าให้ชะลอก่อนแค่นั้นเองนะครับเมื่อเราชะลอก่อนแล้วรถมันก็จะนุ่มนวลนะครับนี่เป็นพื้นฐานเบสิกง่ายๆเลยนะครับสำหรับเทคนิคตรงนี้ใครสงสัยอะไรยังไงนะครับฝากคอมเมนต์มาได้เลยแล้วเดี๋ยวจะไล่ตอบกลับให้นะครับส่วนวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสนามโรงเรียน สอนขับรถ t ที แอนด์ วาย Safe Driver นะครับหรือว่าใครสนใจที่อยากจะเรียนเพิ่มอะไร เรียนเพิ่มเติมหรือสงสัยอยากสอบถามเรื่องใบขับขี่ข้อมูลอะไรนะครับยังไงก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่ โรงเรียนสอนขับรถ t&ysafedriver นะครับเดี๋ยว ตรงหน้าปกเดี๋ยวผมจะเพิ่มเบอร์โทรให้อีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้สำหรับวันนี้นะครับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วผมจะทำ อี พี ต่อไปในเร็วๆวันนี้ก็แล้วกันนะครับยังไงวันนี้ผมได้ มือตัดวิดีโอมาคนใหม่นะครับยังไงก็ถ้า ขาดเหลืออะไรตรงไหนนะครับบอกได้เลยนะครับใครสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้โอเคครับจบแล้วครับขอบคุณครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน